สี่แต่กลุ่มที่เจ็ด นิมนต์พระทวัชชัย พระวันชัยนะ วันชัยฉายาวรธรรมโมเบอร์สี่สิบเจ็ด อายุยี่สิบเจ็ดพรรษาที่สี่ วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมแขวงโคกแขวก เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร มากล่าวสัมโมเรื่องทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เช่นเดียวกันมาพร้อมแล้วก็นิมนต์นะ ก็ถ้าเกิดเสียงเบาไปก็เอาเข้านิดหนึ่งนะถ้าเสียงมันดังไปก็ออกนิดหนึ่งเสียงก็มีสำคัญสำคัญ
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงก้าว ขอก้มกราบพระเถราผู้พ้นทุกข์ ขอน้อมนบพระมัชฌิมาผู้กล่าวสอน ขอน้อมกราบพระนวกะผู้ฝึกรอนขอเจริญพรแด่สามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้ฝึกตนทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพนั้นก็ในนามของคณะสงฆ์ ได้เป็นตัวแทนในการกล่าวสัมโมคนียกถาเพื่อให้เกิดความรื่นเริงบันเทิงใจเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดงานที่เป็นมหาสิริมงคลอันนี้เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพนั้นก็ขอยกพุทธศาสนสุภาษิต ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าคโนโวมหาอุปัจจคา ขณะอย่าเข้าไปร่วงแล้วซึ่งท่านทั้งหลาย หรือแปลให้เข้าใจง่ายๆคือ ท่านทั้งหลายนั้น จงอย่าประมาทกับกาลเวลาที่ล่วงไปแล้วนั่นเอง โยมทั้งหลายก็ไม่ได้ประมาทกับกาลเวลาที่ล่วงไปแล้วด้วยการร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันฝักใฝ่ในธรรมในการจัดงานที่เป็นสิริมงคลนี้เกิดขึ้น สิริมงคลแปลว่าอะไรสิริมาจากภาษาบาลีแปลว่างาม มงคลมาจากภาษาบาลีแปลว่ามังคระ มังคระแปลว่าเหตุที่ทำให้เกิดนั่นเอง สิริมงคลจึงรวมกันว่าเหตุที่ทำให้เกิดความงาม อะไรเล่าที่ทำให้เกิดความงาม ในคฤหัสถ์นั้นจะประกอบด้วยสามอย่างด้วยกัน คือศีลทานและบารมี ศีลนั้นแปลว่าปกติ ศีลโยมก็ได้รับกับคณะสงฆ์เมื่อตอนต้นแล้วถ้าโยมตั้งใจรักษาอย่างเคร่งครัดตั้งใจรักษาด้วยความเต็มอกเต็มใจ ก็จะมีวรรณะที่ผ่องใสมีจิตใจที่เบิกบานฉันใดก็ฉันนั้น ทาน ต่อมาเป็นทาน ทานการที่เราจะปฏิบัติทานหรือทำทานอย่างมีความสุขนั้นเนี่ย จะต้อง มีประกอบด้วยสามอย่าง หนึ่งก่อนทำมีศรัทธาขณะทำมีปิติสุข สาม หลังทำ ไม่มีความตนีทีเหนียว หรือยึดติดในทรัพย์สิน หรือเสียดายทรัพย์สินที่ได้ทำลงไป ก่อนทำจิตน้อมล้วนศรัทธา ขณะทำปิติภาแน่แท้ หลังทำมิหวนย้อนสิ้นทรัพย์นานา สามอย่างทำบุญไซสุขร้วนการนาน สรุปในบทกลอนที่อาตมาได้แต่งนี้ก็คือ ก่อนทำนั้นมีศรัทธาที่ได้ทำ ขณะทำมีปิติสุขดีใจที่ได้ทำ หลังทำนั้นไม่มีความตนีทีเหนียว ไม่มีความยึดติดเสียดายในทรัพย์สินของตัวเอง หรือเสียดายที่ได้ทำบุญไป โยมอย่าเสียดายเลย เพราะภัตตาหารที่โยมได้ถวาย ปัจจัยที่โยมได้ถวายนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยใดด้านไหนก็ตาม ย่อมเป็นเลือดเป็นเนื้อให้กับพระภิกษุให้กับพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ในการปฏิบัติธุระสองประการด้วยกัน คือคันธธุระและวิปัสสนาธุระเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาในการต่อไป ต่อมาเป็นบารมี ถ้าคุณโยมปฏิบัติบารมี ขยันบำเพ็ญบารมีเราไซ ก็จะครบทั้งสามอย่างคือศีลทานและบารมี ก็จะเหมาะกับการเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์นั้นแปลว่าใจสูง เหมือนกับท่านพุทธทาสภิกขุได้กล่าวเอาไว้ว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา หลังจากอาตมาได้กล่าวสัมโมทนียกถาเสร็จแล้ว ก็จะมีการประพรมน้ำมนต์ให้กับญาติโยมทั้งหลายและผู้ที่มาร่วมงาน โยมนั้นก็จะเข้าใจว่าการประพรมน้ำมนต์นี้จะทำให้เกิดโชคลาภและสิริมงคล แต่น้ำมนต์ที่โยมได้ประพรมนั้นก็แฝงธรรมะไว้ทางพระพุทธศาสนาไว้หลายข้อเช่นกัน น้ำมนต์ชุ่มเย็นฉันใด เปรียบดั่งจิตใจก็ฉันนั้น น้ำไหลครึ่งรวมกัน ยึดมั่นลือนา สามัคคีแล้วไซผ่านพ้นกาลนาน น้ำมนต์ชุ่มเย็นฉันใด เปรียบดั่งจิตใจฉันนั้น น้ำนั้นมีคุณสมบัติที่ชุ่มเย็น ใครได้อาบก็เย็นกายเย็นใจ ใครได้กินก็ชุ่ม ก็ชุ่มใจฉันนั้น การที่ได้อาบน้ำ การที่ได้อาบนั้นก็จะทำให้ร่างกายนั้นสะอาด ก็เปรียบเสมือนกับจิตใจที่ละพ้นจากกิเลสอกุศลกรรมต่างๆ ก็จะมีจิตใจที่เบิกบานสดใส เพราะจิตใจนั้นพ้นจากกิเลสและอกุศลกรรมต่างๆ น้ำไหลครึ่งรวมกันยึดมั่นลือนา สามัคคีแล้วไซผ่านพ้นกาลนาน น้ำนั้นมีคุณสมบัติที่ไหลคลึงรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำแม่น้ำปิงวังยมหรือน่าน เมื่อไหลรวมกันก็จะเป็นผืนแผ่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลผสมกับน้ำจืด เมื่อเทรวมกันแล้วไซก็จะเป็นผืนแผ่นเดียวกันฉันนั้น ก็เปรียบเสมือนญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมกันจัดงานที่เป็นมหาสิริมงคลอันนี้ได้เกิดขึ้น ในการปรับตัวเข้าหากันมีความสามัคคีกัน ดังน้ำที่ไหลคลึงรวมกันฉันใดก็ฉันนั้นนั่นเอง ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขออวยพรวันขึ้นปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าด้วยบทกลอนที่ว่า ขอท่านนั้นประสบพรด้วยอายุ ให้บรรลุแหล่งหล่อเลี้ยงชีพสืบสาน ขอให้มีวรรณะอิ่มเอิบการ สมดังการรักษาศีลชั่ววันวาน ขอให้มีสุขะคือความสุข ใจไม่ทุกข์จิตก็สุขสมดังหมาย ขอให้มีภาระดั่งใจกาย ขอให้คลายกิเลสพ้นทุกคนทุกท่านเถิด อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ขอเจริญพร
สาธุเนี่ยนี่ก็อันดับที่สี่กลุ่มที่เจ็ดนะ ภัทวัชชัยนะ พระวันชัยนะขออภัยนะ